สวัสดีค่ะครูปุยวีทรีโอค่ะ วันนี้คุณครูจะมาชวนคุยเรื่องทำไมเราถึงควรไปดูคอนเสิร์ตดนตรีคลาสสิกค่ะ สำหรับคนที่กำลังเรียนฝึกเล่นดนตรีคลาสสิกอยู่นะคะ รับรองว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยดูคอนเสิร์ตผ่าน YouTube หรือว่าจะฟังผ่าน CD หรือว่าสตรีมมิ่งต่างๆกันแล้วอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าปุยอยากจะพูดถึงประเด็นหนึ่งว่าจริงๆแล้วการที่เราเอาตัวออกไปที่คอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยมันได้ประโยชน์มากกว่าในหลายๆมุมมองเลยนะคะ วันนี้ครูปุยจะพูด 6 หัวข้อที่เราจะได้ประโยชน์จากการไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะประโยชน์ข้อแรกของการไปดูคอนเสิร์ตนะคะ คือเราจะได้ฟังเสียงเครื่องดนตรีนั้นๆผ่านหูของเราโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งจริงๆมันจะทำให้เราได้อรรถรสแล้วก็ได้ฟังรายละเอียดของเครื่องดนตรีนั้นน่ะได้มากกว่าการฟังผ่านลำโพงอย่างมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความถี่ความดังเบาน้ำเสียงอารมณ์ต่างๆที่ศิลปินท่านนั้นนะคะ ต้องการจะสื่อผ่านตัวโน้ตออกมาเนี่ย เราก็จะรับรู้มันได้ไม่ได้แค่ผ่านหูนะคะ แต่ว่ามันจะเข้าไปถึงใจเลย แล้วปุยคิดว่าการที่เราไป มีประสบการณ์ตรงกับเสียงแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราแบบมีหูที่มีความละเอียดกับเครื่องดนตรีชิ้นนั้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ย เราก็จะมีความละเอียดกับการเล่นของตัวเองมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับประโยชน์ข้อที่2จากการไปดูคอนเสิร์ตนะคะ คือเราจะได้เห็น movement ของนักดนตรีเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ เวลาเราเล่นดนตรีถ้าเราไม่รู้จักการ move เลยเนี่ยแบบเล่นตัวแข็งทื่อแบบนี้นะคะ มันก็เหมือนแบบเล่นแล้วไม่มีอารมณ์ความรู้สึก การที่เราได้ไปเห็น หรือว่าได้ไปมองนักดนตรีหลายๆคนมี movement ที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเข้าใจดนตรีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการ movement ของศิลปินท่านต่างๆเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาจะ movement เพราะเขาต้องการจะแบบเต้นอะไรอย่างงี้นะ แต่มันคือการ movement เพื่อจะถ่ายทอดอารมณ์ของโน้ตนั้น หรือว่า lining ของการเล่นโน้ตนั้นนะให้มันได้อารมณ์หรือว่าให้มันสื่อสารกับคนฟังได้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยนอกจากหูที่เราจะได้รับเสียงที่ถูกต้องเสียงที่ละเอียดมากขึ้นเนี่ยเรายังได้รับประโยชน์ทางตาก็คือทางภาพเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำให้เรามีความมั่นใจในการถ่ายทอดอารมณ์ได้มากขึ้นอีกค่ะ ข้อที่3นะคะ คือเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะรู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ตราตรึงใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาเราได้ฟังศิลปินที่เราชอบ ดังนั้นความที่เราประทับใจเนี่ยมันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ดีมากๆนะคะ ยกตัวอย่างตอนปุยเด็กๆเนี่ยปุยไปดูคอนเสิร์ตแบบนักดนตรีคนนึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมเขาเล่นแล้วมันเพราะแบบเนี้ยมันกินใจไปกว่าการฟังซีดีของเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็ภาพที่เขาเล่นเนี่ยมันก็ยังคงแบบตราตรึงใจปุยจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากจะซ้อมอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้น การไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่เราจะสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองได้อย่างดีค่ะ การดูคอนเสิร์ตบ่อยๆนะคะ นอกเหนือจากเราจะได้เรียนรู้การเล่นในแบบต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามีโลกที่กว้างขึ้นนะคะ แน่นอนว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีการตีความบทเพลงหรือว่ามีโทนในการเล่นที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มันแล้วแต่ศิลปะที่ทุกคนอยากจะถ่ายทอดออกมา แล้วก็การที่เราได้ไปเสพศิลปะในแบบที่แตกต่างกัน การตีความในแบบต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นโลกที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยข้อมูลเหล่านี้เมื่อเรามีในหัวมากๆแล้วเราสามารถนำมาประมวลผลแล้วก็มาปรับใช้ให้มันเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของเราเองได้ในอนาคตด้วยค่ะ การไปดูคอนเสิร์ตนะคะ นอกจากเราไปดูเพื่อจะไปดูศิลปินเองแล้วนะคะ เรายังมีโอกาสได้พบกับคนที่มีความชอบคล้ายคลึงกับเรานะคะ คนที่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นคนที่ชอบในเสียงดนตรีนะคะ ต้องมีความหลงใหลในเสียงเพลงแบบเดียวกับเรานะคะ ดังนั้นจึงเป็นที่ที่ดีที่เราจะได้พบกับเพื่อนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่มีความชอบแบบเดียวกัน เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่ามาแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับดนตรีกันได้ในอนาคตด้วยค่ะ และข้อ 6 นะคะ ข้อสุดท้ายเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คือการดูคอนเสิร์ตนะคะ ไม่ใช่เป็นการทำเพื่อเราคนเดียว แต่ว่าเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจศิลปินด้วยนะคะ ถ้าเกิด นักดนตรีศิลปินนะคะ ไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วไม่มีคนดูนะคะ รับรองว่าสุดท้ายเนี่ยการสร้างสรรค์ผลงานของเขาก็จะน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็หายไปนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีศิลปินที่เราชื่นชอบ หรือว่ามีนักดนตรีหน้าใหม่คนไหนที่เราอยากจะสนับสนุนนะคะ การไปดูคอนเสิร์ตเขาหรือว่าการไปให้กำลังใจไปเชียร์เขาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญต่อ หัวใจของศิลปินมากๆนะคะ ปุยเวลาไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยทุกครั้งที่มีคนดูไม่ว่าจะมากหรือน้อยอะแต่ถ้าเราได้เจอกับคนดูที่เขารักเราแล้วก็มาชื่นชมผลงานของเราจริงๆนะมันก็เหมือนเป็นพลังส่งกลับมาให้นักดนตรีบนเวทีนะคะ ที่อยากจะสร้างความสุขกลับไปมากเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ 6 ข้อนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ปุยอยากจะมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยออกไปฟังดนตรีกันเยอะๆนะคะ เพราะว่ายิ่งเราสนับสนุนวงการดนตรีเท่าไหร่เนี่ย ศิลปินที่มีคุณภาพก็จะมีกำลังใจในการสร้างผลงานดีๆให้เราฟังอีกมากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคอนเสิร์ตนะคะ วันนี้ครูปุยไปก่อน สวัสดีค่ะ